สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูปรีดาพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปรีดาพรจะมาสอนเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนเรามาทบทวนเนื้อหากันก่อนดีกว่านะคะ ว่าครั้งที่แล้วเราเรียนอะไรกันไปบ้าง นักเรียนจำได้ไหมคะว่าวิสัญชนีย์คืออะไร วิสัญชนีย์นะคะก็คือคำเรียกของสระอะนั่นเองนะคะ วิสัญชนีย์นะคะก็คือสระอะนั่นเองนะคะ วิสัญชนีย์จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง คำที่ประวิสรรชนีย์และ สอง คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ จะแบ่งออกเป็นสามลักษณะค่ะ หนึ่ง คำที่มีวิสัญชนีย์ประสมอยู่นะคะ สอง ถ้าหากว่าผสมอยู่พยางค์หน้านะคะ จะออกเสียงอะเพียงแค่ครึ่งเสียงนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าตะวัน คะนอง กระทงนะคะ คำพวกนี้นะคะ จะออกเสียงอะเพียงแค่ครึ่งเสียงนะคะ สามค่ะ ถ้าหากว่าผสมอยู่พยางค์หลังหรือว่าท้ายพยางค์นะคะ เราจะออกเสียงอะเต็มเสียงค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่นคำว่า วีระ มะระ และมานะ เป็นต้นนะคะ ส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ จะมีอยู่สองลักษณะนะคะ ได้แก่ หนึ่ง คำที่ไม่มีวิสัญชนีย์ประสมอยู่นะคะ แต่ว่าเวลาอ่านนะคะ เราจะต้องอ่านออกเสียงอะนะคะ แต่ว่าออกเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นคำว่า ถนน ขโมย เสมอ เป็นต้นนะคะ คราวนี้นะคะ เราจะมาดูคำที่ไม่ต้องประวิสรรชนีย์นะคะ ว่าจะมีหลักการในการอ่านอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หลักการอ่านคำที่ไม่ต้องประวิสรรชนีย์หลักการที่หนึ่งนะคะ ก็คือคำที่ออกเสียงอะไม่เต็มเสียง ไม่ต้องประวิสรรชนีย์นะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ชนวน ชวนชนาง ชนะข้าง เคียงชบา ชมด ชม้อยตา มองชไม้ชไมเหมือน ชนิด ชิดชนัก ชะอุ่มหนัก ชะอ่ำเตือน ชะอื้อ ชวาเยือน ชโลมใจให้ชโลม คำพวกนี้นะคะจะเป็นคำที่ออกเสียงอะไม่เต็มเสียง เพราะฉะนั้นจะไม่ต้องประวิสรรชนีย์ลงไปนะคะ นอกจากในบทร้อยกรองนี้แล้วนะคะคำไทยที่ออกเสียงชะจะต้องประวิสรรชนีย์ค่ะ หลักการข้อที่สองนะคะคำที่มีลักษณะเป็นอักษรนำไม่ต้องประวิสรรชนีย์นะคะ อักษรนำก็ได้แก่หอนำนะคะ แล้วก็อนำยอนั่นเองค่ะ ตัวอย่างของคำที่มีลักษณะเป็นอักษรนำและไม่ต้องประวิสรรชนีย์นะคะ อย่างเช่นคำว่ากนก ขนม ขนุน จรวด ฉลาด ผวา ถลา และคำว่าสนามเป็นต้น นะคะ หลักการข้อที่สามนะคะคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตและออกเสียงอะที่พยางค์หน้าเราไม่ต้องประวิสรรชนีย์ลงไปในคำนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะ อย่างเช่นคำว่ากรณีนะคะ คำว่าคหบดี คำว่าอรหันต์และคำว่านวพรเป็นต้นนะคะคำพวกนี้ไม่ต้องประวิสรรชนีย์ลงไปนะคะและออกเสียงอะเพียงแค่ครึ่งเสียงค่ะ หลักการข้อที่สี่นะคะคำสมาสที่มีเสียงอะท้ายคำหน้านะคะเราไม่ต้องประวิสรรชนีย์ลงไปค่ะตัวอย่างของคำสมาสที่มีเสียงอะท้ายคำหน้านะคะอย่างเช่นคำว่าคณิตศาสตร์นะคะ คำว่าพละศึกษา นะคะคำว่าอารยธรรม คำว่าสักการะบูชา และคำว่าศิลปวัฒนธรรมเป็นต้นนะคะคำพวกนี้นะคะจะเป็นคำสมาสที่มีเสียงอะอยู่ท้ายคำหน้านะคะเราจะไม่เติมวิสัญชนีลงไปและจะออกเสียงอะเพียงแค่ครึ่งเสียงนะคะนักเรียน ต่อมาค่ะ หลักการข้อที่ห้านะคะคำไทยแท้นะคะ ซึ่งเป็นคำย่อมาจากคำอื่นๆนะคะ เราไม่ต้องประวิสรรชนีย์ลงไป นักเรียนนึกภาพไม่ออกใช่ไหมคะว่าคำไทยแท้ที่ย่อมาจาก คำอื่นๆเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างเช่นนะคะคำว่าณนะคะคำว่าณณแห่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้อ่านว่าณนะคะ มีความหมายว่าในนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องประวิสรรชนีย์ลงไปนะคะนักเรียน ตัวอย่างคำที่สองค่ะคำว่าทะนะคะทะประสงค์ใดตัวนี้นะคะ ทะตัวนี้เนี่ยหมายความว่าท่านหรือว่าเธอนะคะทะตัวนี้เราไม่ต้องประวิสรรชนีย์ลงไปนะคะนักเรียน และหลักการข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่หกนะคะคำที่มาจากภาษาต่างประเทศบางคำที่ออกเสียงอะไม่เต็มเสียงเราก็ไม่ต้องประวิสรรชนีย์ลงไปนะคะไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคำว่าไอศกรีมนะคะตัวนี้ออกเสียงอะไม่เต็มเสียงค่ะเราไม่ต้องประวิสรรชนีย์นะคะ คำว่าพลาสติกค่ะไม่ต้องประค่ะ คำว่าสเปน คำว่าสแตมและคำว่าบาสเกตบอลนะคะตัวนี้ออกเสียงอะไม่เต็มเสียงก็ไม่ต้องประวิสรรชนีย์ลงไปนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับหลักการอ่านคำที่ไม่ต้องประวิสรรชนีย์นะคะมีทั้งหมดหกข้อส่วนหลักการอ่านที่ต้องประวิสรรชนีย์จะอยู่ในคลิปการสอนของครูในคลิปที่แล้วนะคะนักเรียนสามารถย้อนไปเพื่อทบทวนได้นะคะ เรามาสรุปบทเรียนเรื่องการประและไม่ประวิสรรชนีย์ของเรากันดีกว่านะคะนักเรียน คำที่ประวิสรรชนีย์คืออะไรนะคะคำที่ประวิสรรชนีย์เนี่ยก็คือเป็นคำที่มี สระอะนะคะประสมอยู่ที่พยางค์หน้านะคะเวลาอ่านเนี่ยก็จะให้อ่านออกเสียงอะครึ่งเสียงนะคะแต่ถ้าหากว่ามีสระอะประสมอยู่ที่พยางค์หลังหรือว่าพยางค์ท้ายก็ให้ออก เสียงอะเต็มเสียงนะคะ ต่อมาค่ะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คืออะไรนะคะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือเป็นคำที่มีพยางค์ออกเสียงอะค่ะแต่ว่าไม่ปรากฏรูปสระอะให้เราเห็นนะคะ เวลาอ่านคำพวกนี้นะคะเราจะอ่านออกเสียงอะด้วยแต่ว่าจะอ่านออกเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ เรามาดูแผนผังของเรากันอีกรอบดีกว่านะคะคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ลักษณะคำที่ประวิสรรชนีย์ก็จะได้แก่คำที่มีสระอะหรือว่ามีวิสัญชนีประสมอยู่ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าอยู่พยางค์หน้านะคะ เราจะออกเสียงอะเพียงแค่ครึ่งเสียงนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าตะวัน คะนอง กระทงนะคะ อันนี้สระอะอยู่พยางค์หน้าจะออกครึ่งเสียงนะคะนักเรียน ต่อมาค่ะ ถ้าหากว่า มีสระอะอยู่ที่พยางค์หลังหรือว่าอยู่ที่พยางค์ท้าย เราจะออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าวีระคำว่ามะระและคำว่ามานะเป็นต้นนะคะ ต่อมามาดูคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันดีกว่านะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เนี่ยหมายความว่าเป็นคำที่ไม่มีสระอะ ผสมอยู่ในคำนั้นๆด้วยนะคะ เวลาอ่านเนี่ยเราก็ยังคงออกเสียงอะอยู่ แต่ว่าให้ออกเพียงแค่ครึ่งเสียงนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคำว่าถนน ขโมย แล้วก็คำว่าเสมอเป็นต้นนะคะ คราวนี้เนี่ยนักเรียนสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเราจะต้องเรียนเรื่องคำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์กันด้วยนะคะ การที่เราเรียนรู้เรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นั้นนะคะ จะทำให้ เรานะคะสามารถอ่านออกเสียงแล้วก็เขียนสะกดคำเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะนักเรียน สำหรับ เรื่องของการประและไม่ประวิสรรชนีย์ของคุณครูนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะในสองคลิปนะคะ นักเรียนสามารถ ทบทวนบทเรียนนะคะ ตั้งแต่คลิปแรกนะคะ จนถึงคลิปนี้ได้เลยนะคะ เมื่อทบทวนบทเรียนเสร็จแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัด แล้วก็แบบทดสอบหลังเรียนกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ขอ จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน